สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกสีเหลืองๆช่องามๆช่อโตๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปของอ้อนี้ มันคือดอกสวยๆของต้นยางพาราค่ะเพื่อนๆเนาะพอดีว่าอ้อมาเก็บเมล็ดยางพาราส่งให้กับใครก็ตามที่ออเดอร์เข้ามา พอดีเห็นว่าดอกยางพาราสวยงามพระรามแปดเลยอัดคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมว่าดอกยางพาราเวลามันติดช่อมันงามแบบนี้นี่เอง นี่คือใบยางพารานะคะ นั่นคือดอกยางพาราส่งกลิ่นหอมไหมเอ่ย ดมแล้วเฮ้ยหอมอยู่เหมือนกันแต่เป็นหอมแปลกๆนะคะ ใครๆสนใจอยากจะได้ใบยางพาราก็ดี ดอกยางพาราก็ดี เมล็ดยางพาราก็ดี ต้นกล้ายางพาราก็ดี รับจัดตามสั่ง ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อังสรา ศูนย์ เก้า จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ